สวัสดีค่ะภูพิวรปูนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะออกไปหาอะไรเป็นมื้อเย็นสักหน่อยค่ะ แล้วพอดีนะคะเรามีสิทธิ์คนละครึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าเขาใช้สิทธิ์คนละครึ่งกันยังไงค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูมิดาวลำพูนนะเจ้า
ก่อนที่เราจะไปใช้สิทธิ์นะคะ เราต้องมาเตรียมความพร้อมกันก่อนค่ะ ในขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราต้องดูที่เป๋าตังค์ค่ะ กระเป๋าตังค์เราต้องเติมตังค์ไว้ก่อนนะคะ อย่างตอนนี้นะคะ เรามีอยู่ศูนย์บาทค่ะ เดี๋ยวเราต้องเติมตังค์นะคะ กับคำถามที่ว่าเราต้องเติมตังค์ให้ครบ สามพัน บาทรวดไหม คำตอบก็คือไม่นะคะ ให้เราเติมเฉพาะที่เราจะใช้ในแต่ละวันแค่นั้นเองนะคะ เมื่อเราเติมตังค์แล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมความพร้อมในขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ สิ่งที่จะต้องเตรียมต่อมานะคะ ก็คืออินเทอร์เน็ตค่ะ อินเทอร์เน็ตเราต้องมีนะคะ เพราะว่าในการใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังค์นะคะ จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการสแกนจ่ายค่ะ และสิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือข้อมูลนะคะ ข้อมูลร้านที่เข้าร่วมโครงการนั่นเองค่ะ เราสามารถ search เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ว่าร้านไหนร่วมบ้างนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้เราสังเกตสัญลักษณ์หน้าร้านค่ะ เพราะเขาจะแสดงป้ายสัญลักษณ์ไว้นะคะ อันนี้เราเดินมาที่ตลาดเลยนะคะ มีป้ายแสดงสัญลักษณ์ไว้นะคะ ว่าในตลาดนี้มีร้านที่ร่วมโครงการค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินหานะคะว่า ร้านไหนเข้าร่วมโครงการบ้างนะคะ ซึ่งเขาจะมีป้ายแสดงสัญลักษณ์ไว้ค่ะ เจอร้านที่ร่วมรายการแล้วค่ะ ตรงนี้เองนะคะ สัญลักษณ์แสดงไว้ค่ะ เป็นเขียงหมูนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเลือกหมูกันก่อนนะคะ เพื่อง่ายต่อการอธิบายนะคะ เราจะซื้อหมูมูลค่า สองร้อย บาทแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอเลือกก่อนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาจ่ายผ่านเป๋าตังค์นะคะ
เข้าไปที่ G-Wallet
เราเปิดแอปเป๋าตังค์นะคะ แล้วก็จิ้มไปที่ G-Wallet ค่ะ จากนั้นนะคะ
จิ้มไป
จิ้มตรงที่ใช้สิทธิ์ค่ะ
จิ้มไปตรงสแกน
แล้วก็จิ้มตรงที่สแกนจ่ายอีกทีนะคะ
โอเคอ่ะพ่อสแกน
จากนั้นนะคะ เราก็สแกนบาร์โค้ดของแม่ค้าได้เลยค่ะ แล้วระบบก็จะตัดเงินเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราใช้จ่าย สองร้อย บาทค่ะ ระบบก็ตัดของเราไป หนึ่งร้อย บาทนะคะ จากนั้นเราก็ทำไปตามขั้นตอนตามสเต็ปเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ตอนแรกนะคะ เราเติมตังในเป๋าตังค์อยู่ สองร้อย บาทนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้จ่ายมูลค่าสินค้า สองร้อย บาทนะคะ สแกนไปแล้วนะคะ ระบบก็ตัดเงินของเราจากเป๋าตังค์นะคะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ที่เหลือนะคะ รัฐบาลก็สนับสนุนให้อีก หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วมีคำถามอีกนะคะว่า อีก ห้าสิบ บาทล่ะหายไปไหนล่ะคะ เดี๋ยวเรามีคำตอบให้ท้ายคลิปนะคะ อย่าเพิ่งตกใจกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูนะคะว่าเงินในกระเป๋าตังค์อ่ะเราจะเหลืออยู่ หนึ่งร้อย บาทจริงไหม เพราะว่าตอนแรกเราเติมไว้อยู่ สองร้อย บาทนะคะ
ครับเนาะ
เราก็กลับไปนะคะ แล้วก็เช็คเช็คดูนะคะ นี่เลยนะคะ เขาก็จะโชว์ให้ว่าเงินในเป๋าตังค์ก็จะเหลืออยู่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คยอดเงินคงเหลือนะคะ เพราะว่ารัฐบาลให้เรามาอยู่ สามพัน บาทใช่ไหมคะ แล้วเราใช้จ่ายไปแล้วนะคะ เราจะเช็คว่าจะเหลือเท่าไหร่นะคะ เช็คยอดเงินคงเหลือนะคะ เราก็จิ้มไปที่ G Wallet ค่ะ จากนั้นนะคะ จิ้มไปตรงที่ใช้สิทธิ์ค่ะ แล้วก็จะแสดงยอดเงินคงเหลือนะคะ ว่าเราใช้จ่ายไปแล้ว แล้วคงเหลือยอดเงินเท่าไหร่ก็ดูได้จากตรงนี้เลยนะคะ เป็นวิธีเช็คง่ายๆค่ะ จากเมื่อตะกี้นี้นะคะ ที่เราจ่ายผ่านเป๋าตังค์อยู่ที่มูลค่าสินค้าอยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะ แล้วรัฐก็จะสนับสนุนให้เรา หนึ่งร้อย บาท เราจ่ายเองอีก หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วมีคำถามว่าแล้วอีก ห้าสิบ บาทล่ะคะ หายไปไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายอยู่ สอง แบบให้ดูดังนี้นะคะ จากเมื่อกี้นี้นะคะ เราซื้อสินค้าอยู่มูลค่า สองร้อย บาทนะคะ รัฐบาลก็สนับสนุนให้เราอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เพราะฉะนั้นในการจ่ายจริงของเราเราก็จะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ในการเติมตังในเป๋าตังของเรานะคะ เราจะต้องเติมขั้นต่ำอย่างน้อย หนึ่งร้อย บาทค่ะ แล้วอีก ห้าสิบ บาทล่ะคะ หายไปไหน คำตอบก็คือไม่หายไปไหนนะคะ เงิน ห้าสิบ บาทก็จะยังอยู่ค่ะ แต่ก็ว่าจะนำไปทบในกระเป๋าตังหรือทบในยอดของในการใช้จ่ายในวันต่อไปอีกทีนะคะ เงิน ห้าสิบ บาทก็จะไม่หายไปไหนค่ะ ในแบบที่สองนะคะ สมมุติว่าเราจะซื้อสินค้ามูลค่า สี่ร้อย บาทนะคะ การสนับสนุนของรัฐบาลก็สนับสนุนให้เราอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วเราก็ต้องจ่ายจริงอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เพราะฉะนั้นการเติมตังในเป๋าตังของเรานะคะ เราจะต้องเติมตังอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทเป็นขั้นต่ำนะคะ เพราะอะไรเหรอคะ ทำไมไม่คนละครึ่งนะคะ เพราะว่ารัฐบาลมีเพดานในการสนับสนุนอยู่ที่สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทฉะนั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ รัฐบาลจะสนับสนุนเราแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันที่เหลือนะคะ เราต้องจ่ายจริงทั้งหมดค่ะ และนี่คือวิธีการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงนะคะ เม้นมาบอกใต้คลิปได้ค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าเราต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะคะ ภายในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ และหลังจากนั้นค่ะ เราก็มีเวลาอยู่ สอง เดือนกว่านะคะ ในการใช้สิทธิ์ค่ะ สามพัน บาท และอย่าลืมนะคะว่ารัฐบาลจ่ายให้เราวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คนละครึ่งค่ะ ใช้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปช็อปกันต่อนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ